ตอนนี้พบกับเกดเที่ยวทริปนะคะ ซึ่งตอนนี้เกดอยู่ที่สุพรรณนะคะ เกดก็จะพาไปเที่ยวเขื่อนกระเสี่ยวกันนะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามบรรยากาศด้วยนะคะทุกคน ทุกคนแล้วก็มาถึงแล้ว วันนี้เรามาประมาณ 20 คนนะคะทุกคน เดินลงเลย พี่ลงไม่ได้หรอกเพราะพี่อ้วนเดี๋ยวมันจะกิน <laughs> ตุ้มตุ้มลืมลืม
น้ำมันหมดไม่มีสักขีดเลยน้ำมันเนี่ย
นั่ง
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เอายังหนึ่งสองสาม โดดไม่ไหวคนนี้โดดไม่ไหวครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ลำพังขอบตาก็ดำพอแล้ว
ไปมั่ว